ไม่สวัสดีด้วย
เบิ่งกับบ่
เออไม่อันไทย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ป่าสับปะรดนะคะ สวัสดีค่ะ
มีคนเบิ่งเลย
ถ่ายคลิป
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาเอา
ปลาสับปะรดนะครับ
สับปะรดค่ะ ไปลุยงานกันเลยค่ะเช้านี้ภารกิจแรก ตัดสับปะรดไปให้น้องช้างกันนะคะ ดึงเอาได้นะ
เอา ดึงเอาขึ้นไปเหยียบไป เดี๋ยวขึ้นดึงเอา
ถ้าเป็นสับปะรดแบบนี้ก็ เดี๋ยวไว้สักคืนนึงก็ ทานได้แล้วค่ะ
เหยียบไป
โอ้ลากออกลมเอ้ยเอาออกลมพักครับ
เลย เหยียบให้ ง่ายวะ เหยียบให้
ไปซับไปซับไปง่ายๆเอาลงมา
จับลงเลย เหยียบเหยียบไปนี่ไง ถ้าปลูกจุก ปลูกงอมันบนเลย
พอควานไม่ถอยรถมาแม่จานจะเอาขึ้นให้ จะเหยียบไว้เหยียบไว้เลย ไม่ต้องใช้จอบเลยนะคะ เหยียบเหยียบไปก็เราก็ดึงดึงเอาเลย ป่านี้จะเป็นจะเขียวอยู่นะคะแต่ว่า ถ้าเอาไปก็ก็ทานนะคะแต่ว่าเอาไป พักไว้สักคืนนึงนะคะแม่แม่จ๋าช้างก็จะกินได้
อันว่าต้นหน่อย ที่ตกบ่หน่อย
พ่อเหยียบเลยก็ได้พ่อถ้าเหยียบแล้วถนัดก็เหยียบเลยเดี๋ยวจะดึงเอง ป่านี้ละสับปะรดสวยอยู่ค่ะ เอาเตียนได้ด้วยเนาะเพราะว่ามัน มันดึงง่ายนะคะ
จับจับจับ
ไม่ไม่ถนัดหรอกพ่อเพราะว่า ดึงเหยียบเหยียบไปเลยเดี๋ยวจะดึงตามเอง
แบบมันดึงบอกเลยนะ ตรงนี้ผมรถตก เหยียบให้ เออ ได้อยู่ เออนะฮักปอกฮักปอกเป็นจังหวะเองดอก เดี๋ยวลงไปที่
เราไม่ได้ใส่บูทมีบูทไหมในรถ
ไม่มีแต่ก็ได้เหยียบเลย เหยียบไปที่ต่ำ อืมได้อยู่ แคมโค้งแคมโค้งแคมค้อนก็ดึงเอาเลยแหละ
โอ้โหฟานทำไมเอาง่ายจัง แม่แม่จ๋าไม่ต้องใช้จอบเลยค่ะ เหยียบเอา เอาง่ายมากเลยค่ะ
เงาเนี่ยสิเหยียบหัวมันสูงมัน หักเลย
เอาง่ายมากเลย
เป็นเอายันเอาเลย นี่ว่ะ ง่ายเลย เป็นจังหวะเองเนี่ยมีเป็นเอง ต้องเหยียบดึงออกว่า นี่ไง ง่ายไหม
ได้อยู่
ผมก่อนที่หลังครับ เป็นแบบก่อนที่ครับ
ถอยหลังค่อยๆขึ้นไป
เย็น ไปไหน เหนื่อยนะที่ทำอ่ะ มันไม่เหยียบนะจะขึ้นเอง เหยียบคนเดียวได้ไหม ขึ้นเอง
ฮะ
เหยียบคนเดียวได้ไหมเดี๋ยวจะขึ้นรถเอง
ได้ ขึ้นเลย ไม่เหนื่อยหรอกทำได้อยู่ เหยียบไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้พี่ควานเขาทยอยขึ้นนะคะแม่แม่จ๋ามาชมบรรยากาศ เอาง่ายค่ะเอาง่ายมากเลย เราเหยียบ เราเหยียบค่ะแม่แม่เราเหยียบแล้วก็ นี่ พร้อมขึ้นแล้วเนาะ วันนี้พามาชมป่า สับปะรดป่านี้สดสดดีค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเอาไป ไว้สักคืนนึงนะคะ ก็จะกินดีเลยทีนี้ พอเมืองเป็นยังไง รถเริ่มจะงองแงแล้วนะคะแม่แม่ จะรอดไหมเนาะอีแก่เรา ไหวไหมพ่อฮะ
หาพงให้เย็นก่อน
หนอ ดูค่ะแม่แม่เนาะ ก็เอาคัน อีแก่มาเนาะก็จะงองแงเป็นธรรมดาแล้วค่ะ จะรอดไหมเนาะวันนี้ <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนี่ย เหยียบต่อเลยแล้วกันค่ะ
ถ้าจะฟังก็ พอดีได้ ไม่เหยียบไม่ได้หรอก เหนื่อยเลย คือแรง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็ สักพักหนึ่งแล้วค่อยโยนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนาะวันนี้พามาชมบรรยากาศแล้วกันค่ะเนาะ นี่นะคะปลานี้ก็ดีอยู่ค่ะปลานี้เป็นเป็นเป็นสด
หมดแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
หมดแล้วเนี่ย
สดอยู่นะคะสดอยู่
หมอไม่ใช่หมดแล้ว
สดอยู่แล้วก็เดี๋ยว
เป็นแค่นี้เนี่ย
น้องเขาเอาไปไว้สักพักสักคืนนึงอะค่ะก็กินดีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนมากถ้าเป็นสดๆแบบนี้ถ้าแบบว่าไปถึงเลยน้องก็เขาจะไม่ค่อยกินนะคะต้องไปแบบมัน สักผ่านไปสักคืนนึงอ่ะอ่าครอบครัวใบเตยเนี่ยชอบมากแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตทยอยขึ้นรถนะคะฝากคลิปนี้ด้วยค่ะแม่แม่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหนึ่ง อ่าหนึ่งกำลังใจคือการกดไลค์กดแชร์ให้อ่าครอบครัวใบเตยแฟมิลี่นะคะแม่แม่จ๋าเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ่าใบเตยแฟมิลี่ด้วยจ้าอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันทุกๆท่านเลยนะคะตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ เกือบจะแปดโมงแล้วเนาะนะคะมาทำภารกิจแรกนะคะให้น้องช้างคือมาเอาต้นสับปะรดไป ไว้เป็นอาหารหลักให้สาวๆเขาค่ะนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ